สวัสดีค่ะแม่แม่พบกับครูเกตนะคะ วันนี้ครูเกตมาตามนัดนะคะ วันนี้บอกให้ตั้งแต่พื้นฐานนะคะ คนที่เตรียมตั้งครรภ์และคนที่ท้องแล้วอย่างครูเกตกินยังไงให้น้ำหนักลงลูกนะคะ เดี๋ยวครูเกตจะแชร์ให้แม่ฟังก่อนว่า น้ำหนักที่ดีตามเกณฑ์แม่ healthy นะคะ ตามเกณฑ์ของแม่ท้องเนี่ยตลอดการตั้งครรภ์ก็คือควรจะประมาณ สิบสองถึงสิบห้า กิโลกรัมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแม่อย่าไปไป fix ว่าตายแล้วของฉัน ยี่สิบ กิโลแล้วของฉัน ยี่สิบห้า กิโลอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็อยู่ที่น้ำหนักเดิมของแม่ด้วย แม่อาจจะเป็นคนที่มีน้ำหนักเยอะนิดนึงนะคะอ่าหรืออาจจะอ้วนนิดนึงน้ำหนักแม่ก็จะเพิ่มใช่ไหม แต่ของครูเกตเนี่ยครูเกตก็น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ คราวนี้ครูเกตเนี่ยน้ำหนักแรกเริ่มเนี่ย สี่สิบหก กิโลนะคะ ท้องแล้วตอนนี้ไตรมาสสองเนี่ยนะคะ น้ำหนักของครูเกตอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดห้า นะ เพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดห้า กิโลนะคะ น้ำหนักที่ healthy เนี่ยนะคะ ถ้าตามเกณฑ์นะที่ครูเกตศึกษามานะคะ คือในช่วงไตรมาสแรกนะคะแม่แม่ไตรมาสแรกก็คือช่วงเอ่อหนึ่งถึงสิบสอง สัปดาห์แรกเนี่ย น้ำหนักควรจะขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสาม กิโล จริงๆช่วงไตรมาสแรกบางคนน้ำหนักไม่ขึ้นเลย บางคนตกใจแบบน้ำหนักไม่ขึ้น แถมน้ำหนักลด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าแพ้ท้อง อ้วกแตกอ้วกแตนกินอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ แพ้ท้องแล้วก็น้ำหนักลดฮวบฮาบ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจอีกนะ เพราะอาการแพ้ท้องเป็นอาการปกติที่แม่ท้อง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องเจอ แม่ท้องที่ไม่เจออาการแพ้ท้องมีประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นแม่ที่โชคดีก็ไม่ต้องกังวล บางคนกังวลอีกว่าฉันท้องแล้วฉันไม่แพ้ท้อง อะไรเงี้ยกังวลอีกไม่ต้อง แม่โชคดีแม่โชคดีมาก แม่ไม่แพ้ท้องเหมือนครูเกต ครูเกตเป็นแม่ที่โชคดี ฉันก็จะรับไว้เลย เพราะฉันไม่แพ้ท้อง ไม่แพ้ท้องเลยตั้งแต่วินาทีที่รู้ว่าท้อง ไม่มีอาการแพ้ท้องอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ที่แพ้ท้องก็ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องแบบว่า โอ๊ยทำไมฉันต้องมาแพ้ท้องมันเป็นตามธรรมชาติ ฮอร์โมนมันปรับนะคะ นั้นแม่ที่แพ้ท้องบางคนกินอะไรไม่ได้เนี่ย น้ำหนักตัวลดด้วยนะคะ แล้วก็กังวลว่าลูกฉันจะได้กินอะไรไหมใช่ไหมในช่วงแบบไตรมาสแรกเนี่ยก็ไม่ต้องกังวล ครูเกตเคยบอกไปแล้วว่าช่วงไตรมาสแรกเนี่ยไม่ต้องกังวล เพราะตอนที่เบบีเขาอายุในช่วงไตรมาสแรกถึง หนึ่งถึงสิบสอง สัปดาห์เนี่ย สามเดือนแรกเนี่ยเขากินอาหารจากถุงไข่แดง ถ้าแม่ไปอัลตราซาวด์แม่จะเจอถุงตั้งครรภ์เจอถุงไข่แดง เจอสัญญาณชีพ ถุงไข่แดงจิ้วๆ ติดมากับตัวอ่อนเนี่ยนะคะ ถุงไข่แดงนั่นแหละคือแหล่งอาหารของตัวอ่อนที่แม่สร้างให้เขาก่อนที่แม่จะตั้งครรภ์ ดังนั้นการที่แม่จะโดบ บอกว่าฉันต้องโดบพอท้องแล้วโดบให้หยุดท้องแล้วห้ามโดบ ถามว่าให้โดบตอนไหนให้โดบก่อนที่แม่ ก่อนตั้งครรภ์อะบำรุงเยอะๆเลยตอนนั้นน่ะคือร่างกายเราที่มันขาดอะไรไปที่เราไปกินแต่ของแย่ๆกินแต่ชาบูหมูกระทะกินแต่น้ำหวานน้ำตาลน้ำอัดลมกินแต่ข้าวขาวกินแต่ก๋วยเตี๋ยวกินแต่แป้งอ่ะแล้วก็ไม่เคยได้โปรตีนไม่ถึงเลยอ่ะแม่โดบไปเลยโดบเพื่อฟื้นฟูร่างกายสร้างเซลล์ไข่สร้างผนังมดลูกโดบไปเลยช่วงก่อนตั้งครรภ์แล้วมันก็จะสร้างถุงไข่แดงที่เป็นอาหารของตัวอ่อนเนี่ยติดมาให้ลูกน้อยของเราแต่พอเราท้องแล้วไม่ต้องโดบยิ่งโดบกลัวลูกจะเสี่ยงแพ้สิ่งที่แม่โดบ บางทีโดบอะไรก็ไม่รู้ อยากกินเค้กกินน้ำหวานกินแต่แป้งอ้วนเบาหวานนะคะอันตรายอีกครรภ์เป็นพิษเสี่ยงคลอดก่อนกำหนดน้ำหนักไม่ลงลูกลงแต่แม่ไม่เอาท้องแล้วกินอาหารปกติเหมือนคนทั่วไปครบห้าหมู่แต่ครูเกตจะบอกให้ครูเกตกินยังไงน้ำหนักครูเกตอยู่ที่ลูก นะคะอยู่ที่ลูกเลยแล้วก็ครูเกตไม่กินเยอะเลยไม่ได้กินแบบว่าโอ๊ยต้องคิดว่าครูเกตต้องไปบำรุงไปโดบอะไรไม่ได้โดบนะคะกินของ healthy ของดีมีประโยชน์กินเป็นเวลาไม่จุบจิบเลยกินโดยนึกว่าเอาอะไรเข้าปากลูกกินอันนั้น นะคะดังนั้นเนี่ยไม่ตามใจปากบางคนว่าไม่ได้ฉันแบบว่าท้องแล้วเนี่ยฮอร์โมนพลุ่งพล่านห้ามตัวเองไม่ได้บางคนแบบไม่รู้อยากกินอะไรไปหมดแบบอยากกินกินแบบกินตลอดเวลาแม่ต้องห้ามนะแม่ต้องหักห้ามใจนิดนึงนะคะกินเยอะไปเนี่ยมันไม่ได้ลงลูกนะมันจะลงแม่แล้วก็คลอดลูกยากลำบากอีกนะลูกน้ำหนักตัวไม่ดีไม่ได้สารอาหารนะคะคราวนี้มาต่ออายุครรภ์เนี่ยสิบสองสัปดาห์น้ำหนักตัวควรจะเพิ่มประมาณ หนึ่งถึงสาม กิโลนะคะใครเพิ่มประมาณนี้แหละไม่ได้เพิ่มลดก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแพ้ท้องก็ไม่ต้องกังวลลูกมีถุงไข่แดงติดมานะคะลูกก็จะกินถุงไข่แดงกินอาหารจากถุงไข่แดงก่อนในสามเดือนแรกดังนั้นแม่แพ้ท้องไปเลยแพ้ท้องไปเลยนอนให้พักผ่อนเพียงพอไปเลยหลังจากนั้นพอไตรมาสที่สองเนี่ยเขาจะกินแบบที่แม่กินนะอืมกินแบบที่แม่กินไตรมาสที่สองก็จะเริ่มจากสัปดาห์ที่สิบสามถึงสัปดาห์ที่ยี่สิบเจ็ดนะคะส่วนไตรมาสที่สามก็สัปดาห์ที่ยี่สิบแปดถึงสัปดาห์ที่สี่สิบไตรมาสที่สองน้ำหนักควรจะขึ้นประมาณหกกิโลของครูเกตเนี่ยไตรมาสแรกเนี่ยขึ้นประมาณสองกิโลไตรมาสที่สองขึ้นประมาณ ห้าจุดห้า กิโลมะอยู่ในเกณฑ์นะไตรมาสที่สามควรจะขึ้นอีกหกกิโลโดยรวมทั้งหมดของการตั้งครรภ์ควรจะขึ้นประมาณ สิบสองถึงสิบห้า กิโล ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวแม่ดั้งเดิมด้วยแต่ว่าถ้าแม่น้ำหนักเยอะมาก่อนหน้านี้มันอาจจะขึ้นมากกว่านั้นได้นะคะแล้วก็แม่ที่น้ำหนักตัวเยอะเนี่ยหมอเขาก็จะต้องแบบว่าติดตามใกล้ชิดนะต้องตรวจปัสสาวะใช่ไหมคะต้องดูเบาหวานดูอะไรพวกเนี้ยนะคะเพราะว่าถ้าแม่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์นี่ปัญหาหนักเลยนะปัญหาหนักเลยนะคะวันนี้ใครเห็นว่าไลฟ์นี้มีประโยชน์นะโปรดแชร์นะคะแชร์ไปให้เพื่อนๆที่เตรียมท้องแชร์ไปให้คนที่ท้องแล้วนะคะเขาบำรุงยังไงมาดูซิครูเกตกินอะไรนะคะก็ ไปบอกเพื่อนๆได้ ซื้อเป็นของขวัญของฝากให้แม่ๆเตรียมท้องบำรุงได้นะคะ วันนี้ครูเกตไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย